หมูยังแพงอยู่ไหมคุณรู้ไหมครับว่าหมูเมืองไทยแพงกว่าอเมริกา หมูเมืองไทยแพงกว่าอังกฤษ หมูเท่าไหร่ครับคุณวุฒิพงศ์ราคาเท่าไหร่คุณวุฒิพงศ์บอกมาแล้วผมจะบอกหมูที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไลฟ์ให้ดูเอาไหม ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ขายหมูเท่าไหร่เอาไหมเอาไหม ของแพงเหมือนเดิมกักตุนหมูกันอีก ที่นั่นหมูกิโลละเท่าไหร่ ตายแล้ว หมูกิโลละเท่าไหร่ตอบ ที่อเมริกาหมูถ้าเป็นเทียบเป็นบาทก็ขายเป็นปอนด์ก็ถ้าอังกฤษเป็นปอนด์เทียบนะอ๋อนันทพรบอกเฮียเหมือนเดิม ถ้าที่อเมริกาหมูประมาณเท่าไหร่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ประมาณนี้ไม่เกิน นะฮะไม่เกิน เอาเป็นว่า แม็กซิมัมไม่เกินสองร้อยอเมริกาอังกฤษก็ไม่เกินสองร้อย นะฮะ แต่ประเทศไทยหมูซัดไปสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ คุณคิดดูสิสามชั้นสองร้อยห้าสิบถ้าเนื้อแดงสองร้อยหกสิบห้าตีละสองร้อยเจ็ดสิบ พังผมบอกเลยโคตรพัง พังพินาศ จะสามร้อยแล้ว คุณรู้ไหมว่าหมูในประเทศไทยโคตรแพงเลย แพงกว่าสิงคโปร์แพงกว่าฮ่องกงแพงกว่าอังกฤษ แพงกว่าอเมริกาถ้าพรุ่งนี้ไม่ลืมแต่ว่าเผอิญผมจะไปซูเปอร์ตอนกลางวันบ้านเรามันก็ตกดึกอะประมาณสักตีสามอะก็ไม่อยากจะไลฟ์ นะฮะก็ไม่อยากจะไลฟ์ นะฮะ ก็ ที่ ที่นี่ไม่ถึงสองร้อยบาทถ้าเปรียบเทียบ เป็นเงินบาท แล้วคุณคิดดูสิที่นี่ค่าแรงเท่าไหร่ นะฮะ ค่าแรงชั่วโมงหนึ่งประมาณยี่สิบเหรียญ สิบกว่าเหรียญ ชั่วโมงละนะ อ่าชั่วโมงละห้าร้อยอ่า ชั่วโมงละห้าร้อย หมูไม่เกินสองร้อย บ้านเราค่าแรงทั้งวันสามร้อยสิบเอ็ดบาท หมูสองร้อยเจ็ดสิบ คุณคิดว่า รัฐบาล มีประสิทธิภาพไหมพูดตรงๆหมูสามชั้นโลละสองร้อยเจ็ดสิบแปดเนื้อแดงสองร้อยแปดสิบสามชั้นก็เจ้าสัวรวยทุกคนนะครับ เจ้าสัวรวยทุกคนเพราะเจ้าสัวขายหมูขายไก่ รัฐบาลไทยประสาทจะกิน จะจับคนขายของขึ้นราคาเมื่อไปจับคนขายหมูขึ้นราคาก่อนอย่างแรก ไม่ไปจับคนขายน้ำตาลขึ้น ราคาก่อน ไม่ไปขาย ไม่ไปขาย ตอนนี้อะไรขึ้นมั่งน้ำมัน สำหรับรถยนต์เครื่องจักรน้ำมันพืชแก๊สหุงต้ม น้ำตาล นะฮะ น้ำอ่าน้ำตาล หมู ไข่ไข่ตอนนี้ห้าบาทแล้ว ทุกอย่างขึ้นหมด ขึ้นหมดเลยแล้วแล้วรัฐบาลยังมีหน้ามาพูดว่า จะออกมาตรการจับกุมร้านค้าที่ขึ้นราคาของคือ คุยแบบโคตรโง่อะเข้าใจคำว่าโง่ไหม เออถ้าเขาซื้อน้ำมันพืชมาขวดละสี่สิบจะให้เขาขายสามสิบห้าบาทเหรอ ผมถามนิดนึงสิเขาซื้อมาสี่สิบสองเขาก็ต้องขายสี่สิบห้า สี่สิบแปดเป็นเรื่องธรรมชาติ มึงต้องไปจับนู่นอีพวกเจ้าสัวหรือโรงงานนู่นขายออกมาได้ยังไง ต้นทางปล่อยให้ขึ้นแต่จะมาจับปลายทางที่เป็น คนหาเช้ากินค่ำมันจะเป็นไปได้ยังไง นะ มันจะจับไปได้ยังไงมันจะเป็นไปได้ยังไง ซีพงซีพีไม่ต้องไปอุดหนุนแล้วไข่เดี๋ยวนี้สิบฟองห้าสิบห้าบาท อยากเก่งเหมือนคุณณวัฒน์ก็ต้องทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไปจับ ซี พี ก่อนรัฐบาลรีบไปจับ นะคุณจะมาแบบอย่างนี้ได้ยังไงเขาไม่ได้แบบอยู่ๆเขารับมาถูกแล้วมาขายแพงริบลิ่วไม่ใช่ ทุกอย่างที่มันแพงขึ้นเพราะคุณขึ้นมาจากต้นทาง แล้วองค์ประกอบของทุกอย่างมันขึ้นคุณเข้าใจเปล่า คุณมีแต่พูดไปวันๆหนึ่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ตั้งทำไมคณะกรรมการ บ้า คณะกรรมการมันเป็นผู้วิเศษไอ้พวกรัฐมนตรีก็ลาออกไปได้แล้ว การบริหารงานอยู่ที่นายกกับรัฐมนตรีตัดสินใจสิ ก็บอกไปสิครับว่าหมูห้ามขึ้น เท่าไหร่ก็ห้ามขึ้นขาดก็มาเอาเงินชดเชยจากรัฐบาลไปเลยไปงบกลางมีตั้งห้าแสนกว่าล้าน นะฮะอย่ามัวแต่ดัดจริตไปใช้อย่างอื่น พวกเราก็ไม่ต้องไปเข้าอีร้านสะดวกซื้อดังหลายแหล่นี่ที่เป็นของเจ้าสัวไม่ต้องไปอุดหนุน นะฮะ มาตั้งคณะกรรมการทำไมจะทำอะไรทีตั้งคณะกรรมการพอตั้ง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 แล้วมีรายงานไหมว่าทำอะไรไปก็ไม่เห็นพอเหตุการณ์ผ่านไปทุกอย่างก็เลือนหายไป แต่คำว่าตั้งคณะกรรมการดูเหมือนแบบเฮ้ยฉันจะทำแล้วนะฉันจะแบบช่วยนะแต่มันไม่มีอะไรเงี้ยนึกออกปะ ประสาทจะกิน ประสาทจะกินอืม แล้วก็ ไม่ต้องไปตั้งหรอกคณะกรรมการคุมราคาสินค้าพื้นฐานให้อยู่ก่อน ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น ข้าวผัดกะเพราจะไม่ให้เขาขายสี่สิบห้า ห้าสิบได้ยังไง ก็ในเมื่อหมูก็แพงอย่างนี้น้ำมันพืชก็แพงอย่างนี้แก๊สก็แพงอย่างนี้ถามจริงใครก็จะมา ขายถูกกว่านี้ได้บ้าบอว่า คิดได้ คิดเรื่อยเปื่อย เวลาคุณจะไปไหนทีคุณยังแบบใช้เงินอย่างนั้น ทุกอย่างมันก็ต้องแพงขึ้นเพราะคุณไม่ประหยัด คอร์รัปชันเยอะมาก อืม ทุกอย่างแพงหมด สินค้าพื้นฐานน่ะ โลจิสติก transportation มันมาเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานผลิต อาหารที่จำเป็นมันก็ต้องใช้เครื่องจักรใช้น้ำมันแล้วน้ำมันก็แพง แก๊สหุงต้มก็ลอยตัว นะฮะทุกอย่างก็พังพินาศ มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี อันนี้เรื่องจริง มีรัฐบาลเหมือนไม่มี อยู่กันเองได้สบายมากดีกว่านี้ด้วย เพราะว่าถ้าอยู่กันเองจะไม่มีใครมาโกง เราจะได้ใช้เงินไปในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆ อยู่กันแบบนี้ไม่มีรัฐไม่ได้อยู่กันเอง มีรัฐบาลทำงานก็ลำบาก น้ำมันพืชซัดเข้าไปหกสิบละ เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรอยู่อ่ะ ประชาธิปัตย์ไม่ต้องไปเลือกมันแล้ว เลือกตั้งซ่อมก็ยังไปเลือกอีก อยู่ไม่ได้อยู่มันตามลำพังไปเลย กระทรวงกระทรวงพาณิชย์อยู่กับประชาธิปัตย์ใช่ไหมคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ พังพินาศหมด เก่งจริงๆเลย แล้วตอนนี้ไม่เห็นจะทำมาหากินเลย ตบตีกันอยู่ในพรรคนั่นแหละนะฮะ ไม่ว่าจะป้อม ไม่ว่าจะเป็นตู่ ไม่ว่าจะเป็นธรรมนัส เก่งแต่เรื่องเกมการเมือง แย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่ ไม่ไม่แย่งชิงช่วยประชาชนน่ะ ถามนิดนึงทำไมไม่แย่งชิงช่วยเหลือประชาชน แย่งชิงช่วยเหลือประชาชนไปสิ จะมาสนใจทำไม เรื่องอำนาจตัวเอง อุ้ย ประชุมสภาไม่ประชุม เรียกประชุมพรรคด่วน เย็นๆค่ำๆขับ ขับเขิบอะไรอะเซ็ตมาทางนั้นน่ะ ไม่ต้องขับหรอกลาออกไปดิ ง่ายดี ถ้าลาออกจะได้หมดจากความเป็นสสไปเลย จะได้ไปเลือกตั้งซ่อมให้หมด จะไปทั้งทียังหวงตำแหน่งเลยคิดดูสิ ไม่แน่จริงนี่หว่า แน่จริงลาออกไปเลย ลาออกไปเลยเมื่อไหร่ก็ได้ ขึ้นชื่อเวลาออกไม่เท่จะตาย แสดงว่าคุณแน่จริง คุณยอมลงจากตำแหน่ง แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปเลือกตั้งเที่ยวหน้า นี่ออกก็ยังไม่ยอมออก อุ้ยลิเกจริงๆเลย ออกแขกมานานกว่าจะเล่น ไม่มีความรับผิดชอบ ต่อสังคมไม่ช่วยเหลือประชาชน ได้แต่พูดจะมีอุดมการณ์บ้าบอ ไร้สาระ ถึงเวลาเห็นแก่ตัวเห็นเห็น ประชุมสภาไม่รู้จักประชุมกระโดดมาประชุมพรรค ขับอยู่ได้ ประชาชนไม่ตายห่าพอดี มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีนะอันนี้ผมมาจากความรู้สึก ส่วนตัวขอวิจารณ์ในฐานะสิทธิมนุษยชนเกิดเป็นคนไทยแม่ง พูดเรื่องจริงก็ถูกจับ พูดเรียกร้องประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็ถูกจับ ถ้าพูดเรื่องโกหกหลอกลวงไม่ถูกจับ ถ้าพูดเรื่องเผด็จการปฏิวัติไม่ถูกจับ ม็อบเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยถูกจับหมดแต่ถ้าม็อบนกหวีดเรียกร้องปฏิวัติ ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ถูกจับ นี่คือประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย สิทธิเสรีภาพมันถูก กดขี่เกินไปมันถูกริดรอนเกินไป คนเราต้องมีสิทธิ์พูด นะฮะต้องมีสิทธิ์พูดในสิทธิความเป็นมนุษยชน ไม่ใช่ว่าพูดเรื่องจริงถูกจับ ต้องตอแหลไปวันๆหนึ่งถึง ไม่ต้องถูกจับ พูดเรื่องสิทธิพูดเรื่องประชาธิปไตยถูกจับ แต่ถ้าเกิดพูดเรื่อง ปฏิวัติพูดเรื่องทหารพูดเรื่องฉีกรัฐธรรมนูญพูดเรื่องอะไรไม่ถูกจับ ชื่นชมพวกนั้นไม่ถูกจับ สรุปแม่งบ้า อืมบ้า บ้า คนเขาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์เรียกร้องกฎหมายที่เป็นธรรมถูกจับ แต่ต้องแบบ เป่านกหวีดแล้วก็เรียกคนมาปฏิวัติฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนรัฐธรรมนูญใหม่อย่างที่เป็นสภาพทุกวันนี้ไม่ถูกจับ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง อเมริกากี่โมงแล้วประมาณหกโมง นะฮะ สนใจตัวเองบ้างก็ดีต้องสนใจ ถ้าเรารู้แล้วเราไม่พูดแล้วเรารู้แล้วเราปล่อยไปวันวันหนึ่งเราก็จะไปกันใหญ่นะ ต้องปฏิ ต้องปฏิวัติจากตัวเรา นะฮะ ผมทำบริษัทมิสแกรนด์ผมหวังว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่บริษัท ผมหวังว่าผมจะทำเพื่อให้มันกลายเป็น เชื้อพันธุ์ที่ดีของคนรุ่นใหม่เน้นสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย พูดอยู่ตลอดว่าเราเน้นประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ที่เราไปโรดโชว์กันเนี่ยมันจะได้แบบมีความ รักชาติรักประชาธิปไตย รักสิทธิมนุษยชนอย่าให้ใครเขามาเหยียบย่ำ อืมใช่คุณสมหญิงก็ตามนั้นแหละ นะฮะเราต้องทำทุกวันนี้ทำแล้วเราก็พูดตรงๆมิสแกรนด์ประกวดในระบอบประชาธิปไตย ถ้าอยากประกวดเวทีอื่นที่เป็นสลิ่มตอนนี้ก็มีประกวดอยู่ก็ไปซะ อืมจะไปหมอบไปคลานไปกราบไปอะไรก็เชิญ ต้องไป อะไรแล้วไปเอางบประมาณของรัฐมาเป็นสปอนเซอร์ก็เชิญดูจากสปอนเซอร์ก็ได้ ทำอะไรอ่ะผมว่ามันไม่เท่เลยนะถ้าจะไปประกวดนางงามเราต้องไปลิดรอนสิทธิตัวเอง ทำอะไรนะทุกคนต้องเลเวลเท่ากัน เลิกได้แล้ว เลิกด้อยค่ามนุษย์สักทีเถอะ ทำกิจกรรมอะไรอะส่งเสริมความเสมอภาคทางสิทธิมนุษยชนได้แล้วอย่าไปด้อยค่า นะฮะเด็กๆก็ไม่ควรให้ใครมานั่งบังคับให้ด้อยค่า ถ้าใครจะด้อยค่ามากๆเดินออกมาเลยไม่ต้องไปนั่งทำหรอกกิจกรรมหรือเก็บตัวบ้าบอคนเราเท่ากันหมดแหละ ภาพที่ออกมามันดูทุเรศทุลังเหลือเกิน นะฮะ คุณณัฐวุฒิขอบคุณนะดูทุเรศทุลังสังคมพศนี้ คนไทยไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน น่าเกลียด เมืองนอกเขาถามเป็นอะไร ตอบไม่ถูกเป็นบ้าเปล่าไม่รู้ ไม่เห็นที่ไหนในโลกนะครับ คุณจะบ้าเหรอ ไปแปลก แปลกมนุษย์เห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งของนางงามแปลกมาก อืม ตายแล้วไม่เคยปรากฏคนเราจะทำความเคารพหรือรู้สึกเคารพมันทำได้หลากหลายการอยู่ในสังคมปัจจุบันที่ communication ติดต่อกันทั้งโลกเปรียบเสมือนหนึ่งประเทศทุกคนมันจะต้องเท่ากันแล้วไม่ใช่ในยุคที่ไม่มีการสื่อสารครอบอยู่ในกะลาแบบนั้นโอเคยังทำความเข้าใจได้สมัยสุโขทัยอยุธยาแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ ปัจจุบันมันไม่ใช่มันมันเป็น one world มันเป็นหนึ่งเดียวในโลก คุณจะมาด้อยค่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้คุณจะมาด้อยค่าพวกเขาไม่ได้ผมยังไม่เคยไป บังคับความคิดเขาเลย คุณจะไปด้อยค่าอย่างนั้นไม่ได้ อะไรคือความต่าง ต้องตอบมาให้ได้ก่อน คุณเอาอะไรมาเป็นความต่างคุณต้องตอบก่อนเอาข้อไหนของสิทธิมนุษยชนเป็นความต่างถ้าคุณเอายศ ถ้าคุณเอาความรู้สึกส่วนตัวไม่ได้ ไม่ได้ no way มันไม่มีแล้ว อย่าทำอย่างนั้นเห็นแล้วเศร้าใจ เด็กรุ่นใหม่จะต้องเป็นแก่นสาร คุณจะไปกดขี่กดหัวคนแบบนั้นไม่ได้แล้ว ทำไม่ได้ แต่เขาต้องยอมใช่ไหมเพราะเขากลัวว่าเขาตกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่จำเป็นนะฮะ ไม่จำเป็น นะฮะไปได้เลยตอนทุกวันนี้มันแบ่งกันหมดแล้ว ทุกวงการมันมีสลิ่มกับประชาธิปไตยนางงามก็มีสลิ่มกับประชาธิปไตยเจ้าของเป็น เจ้าของตัวจริงเป็นเจ้าสัว หนึ่งในสิบที่รวยที่สุดในประเทศไทยสลิ่มไหมล่ะดูแลเฉพาะทหารโดยเฉพาะเอาอกเอาใจขนาดนั้นนะ ยื่นมือเข้าไปทำขนาดนั้นนะ คนที่ออกหน้าไม่ใช่หรอกเจ้าของ แล้วก็ดูสอดไส้อะไรก็ไม่รู้ วัฒนธรรมอะไรไม่รู้วิธีการประสาท เจ็ดสิบกว่าแล้วยังไม่คิดจะล้างลา เพราะฉะนั้นการประกวดมิสแกรนด์ของผมไม่ได้เป็นการประกวดนางงาม ผมเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์คนรุ่นใหม่ให้เติบโต ผมจะไม่เอาอะไรที่เป็นเรื่องกดขี่ข่มเหง น้ำใจคนหรือสิทธิมนุษยชนเลย เข้าใจใช่ไหม อะไร พวกเราต้องช่วยกันนิดนึงสะอิดสะเอียนกับความประหลาดสะอิดสะเอียนกับ การเล่นเกมการเมืองของพวกนักการเมืองแม่งอย่างกับลิเก ขับเขิบอะไรล่ะลาไปดิไม่กล้าเหรอ ขับ รู้เห็นเบื่อ อืมอย่างเงี้ยขับได้ไปลงมติขับหมูดิป่ะให้หมูลงมาเหลือร้อยแปดสิบป่ะ ถ้าไม่ลงขับออกเลยป่ะ ช่วยกันยกหน่อยได้ไหม พลังประชารัฐเห็นยกมือขับยี่สิบเอ็ดคนได้ยกมือขับนายกหน่อยได้ไหมถ้าไม่ลงหมูไม่ลงร้อยแปดสิบขับนายกออกให้หน่อย คนไทยลำบากหมดแล้วถ้าทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเลือกพลังประชารัฐให้ ขับราคาหมูให้มันลงหน่อยสิ ยกมือเลยถ้านายกไม่จัดการราคาหมูให้ลงภายในพรุ่งมะรืนนี้ขับนายกออกเลยลงมติขับเลย หรือไม่ก็ลงมติขับตัวเองออกไปเลย ไร้สาระ จงรู้ไว้นะไม่มีใครใหญ่หรอกนอกจากตัวเรา มันมีหมดแหละทุกวงการเด็กรุ่นใหม่คุณก็ต้องเลือกถ้าคุณจะไปเป็นทาสสลิ่มคุณต้องเลือกเวทีประกวดให้ดี เดี๋ยวนี้นอกจากเวทีประกวดเขาจะเลือกเป็นภาคเอาด้วยนะคุณก็รู้ดูเอาก็ออกไม่ต้องประกวดผมก็รู้ว่าใครได้ เข้าใจ เวทีสลิ่มก็ต้องมาจากคนส่งสลิ่ม เจ้าของก็สลิ่ม ชนะแน่นอนอิสลิม เบื่อ กว่าจะดีขึ้นลำบากเหลือเกินชีวิต แต่ไม่เป็นไรหรอก ที่บ่นปะเนี่ยไม่เคยคิดท้อ อ่ะใครไม่ท้อกดหนึ่ง ใครไม่ท้อกดหนึ่งมันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจ ใครจะดูเวทีสลิ่มไปดูเวทีอื่น ถ้าจะดูประชาธิปไตยมาดูเวทีนี้ เชิญดูสลิ่มตามอัธยาศัย เลิก ไม่ต้องไปให้ค่ามันหรอก ถ้าจะประกวดนางงามแล้วกดขี่ ผู้เข้าประกวดหรือแบบด้อยค่าขนาดนั้น เมืองนอกคุณทำกับเขาไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนเก็บตัวก็ทำเหมือนกับเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ สังเกตไหมมิสแกรนด์ผมจะไม่เข้าพบนายกนายก อะไรใดๆทั้งสิ้นมันไม่สาระ อีพวกสลิ่มก็แบบโอ๊ย ต้องมิสนี่สิเวลากลับมาหรือเวลานู่นนี่นั่นเขาได้ไปนะไปพบท่านนายกเออไปเลยสิสลิ่มมึงก็ไปผาพวกสลิ่มก็ถูกแล้วกูไม่ไป บ้า ไม่ใช่ว่าไปแล้วจะดีไม่ไปคุณหน่อยสวัสดีฮะ ผมไม่ไปเข้าใจว่าไม่ไปไหมผมไม่นางงามผมไปแดดร้อนเสียเวลา ยืนแล้วเหนื่อย ตื่นแต่เช้า จะให้มาแต่งชุด เพื่อไปหาคนไม่แต่งแต่ถ้าแต่งชุดไปเดินแฟชั่นโชว์แต่ง เข้าใจ เป็นอะไรจะต้องแบบ ตื่นมานะแต่งหน้าทำผมแต่งชุดเต็มยศ แล้วไปยืนตากแดด เพื่อคนอื่นบ้าบอ ไม่เจอในแกรนแน่เพราะฉะนั้นแกรนไม่นิยม ไปเกาะแข้งเกาะขาผู้ใหญ่นะฮะบอกไว้ก่อน ไม่ต้องมาสนใจแล้วก็ไม่คิดจะเชิญใครมางานแล้วก็ไม่คิดจะไปหาใครแล้วก็ไม่คิดจะเข้าพบใคร เฉยๆพบไปทำไมเสียเวลา ภาษีมีไว้สำหรับเรื่องที่จำเป็นไม่ใช่ไปกินข้าว ภาษีของเราบ้าบอ ทำอะไรไปกินภาษีของเราอะฮะ เก่งนักนี่จัดเลี้ยงกันบ่อยนะ เอาเงินตัวเองมาเลี้ยงสิอย่าเอาภาษีผมไปเลี้ยง เลอะเทอะ เห็นแก่ตัว เลือกเวทีประกวดให้ดี ตอนแรกว่าจะไม่บ่นมากนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะถ้าขืน มึนมากไปกว่านี้ ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยถ้าใครทำได้ทำใครทำไม่ได้อย่าไปยุ่งกับมัน มันจะส่งเสริมทหารมันจะส่งเสริมการกดกดขี่ก้มหัวกราบกับพื้นคลานเข่าบ้าบ้าบอ กะตากแดดนั่ง อย่าไปยุ่งปล่อยมันไป ดูผลงานดิ ถ้าการกระทำแบบนี้มันดีมันทำให้สังคมสูงขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้นป่านนี้ประเทศไทยเป็นสิงคโปร์ไปแล้วแต่เพราะไอ้การทำแบบนี้มันถึงชิบหายอุ้ย มันถึงพังจนถึงทุกวันเนี่ยแล้วยังจะต่อยอดวัฒนธรรมแบบนี้กันอีกก็พังไปกันใหญ่ คนรุ่นเก่านี่ก็แปลก เจ็ดสิบกว่าแล้วมาจับงานอะไรไม่รู้ของเด็กรุ่นใหม่งานประกวดพวกนี้มันต้องเป็นเด็กรุ่นใหม่กันแล้วงาน ห้าจี งานในอนาคต สอดแทรกนัก สะเอะนัก สเลอนัก รู้ใช่ไหมใครเป็นเจ้าของรู้ใช่ไหม บอกเลยนะถ้าเกิดใครไปยอมให้ด้อยค่าตัวเองเวทีมิสแกรนด์จะไม่ชอบเลยนะ เวทีมิสแกรนด์เนี่ย เราดูคนที่ความสามารถแต่ถ้าคุณลงไปต่ำขนาดนั้นน่ะแล้วคุณจะกลับมาแกรนด์ยากมากนะบอกไว้ก่อน เพราะแสดงว่าครั้งหนึ่งคุณเคยด้อยค่าตัวเองเวทีมิสแกรนด์ไม่รับคนที่ด้อยค่าตัวเอง ถ้าดีจริงป่านนี้มันดีไปแล้ว เป็นร้อยปีแล้ว เพราะมันพิสูจน์มาเป็นร้อยปีไงมันไม่ดีไง จงอย่าจงอย่ากลับไปยืนอยู่จุดที่มันแย่ เวียนหัว เราต้องสู้ สู้ต่อไป เราต้องไม่ยอม ผมไม่ได้หมายถึงใครผมพูดลอยๆนะไม่ต้องชวนผมไปไหนอีกนะ แต่ผมจะต่อสู้ด้วยวิธีการเคียงข้างแบบนี้ เดี๋ยวนี้ทำอะไรมันก็ต้องมีเทคนิคนะอืม ก่อนมาอเมริกาก็ต้องไปศาลเดี๋ยวกลับจากอเมริกาได้วันหนึ่งก็ต้องไปศาล นะ อยากซื้อของอีกนะ เบื่ออืม มีแต่ซ้ำเติมไม่น่าทำข้าวให้แดกคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> จริงค่ะเนี่ย เราอย่าท้อ ได้กำลังใจจากพี่ขอบคุณนะเราต้องสู้ ไม่ได้สู้เพื่อใครสู้เพื่อตัวเรา สู้เพื่อตัวเรา สู้เพื่อตัวเราเท่านั้นอ่า ถูกไหม สู้เพื่อตัวเราถ้าตัวเราดีขึ้น ครอบครัวก็ดีขึ้น ครอบครัวดีขึ้น สังคมก็ดีขึ้น นะตราบใดที่เรายังไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราแล้วเมื่อไหร่จะดีสักทีหนึ่ง ต้องดี นะฮะต้องดี เบื่อระบบการเมืองเอาจริงๆเล่นลิเกมากเบื่อระบบการเมืองจริงๆ เบื่อมาก เบื่อสุดๆสักวันธรรมะจะชนะอธรรม เออนั่นคือส่วนส่วนหนึ่งของความสบายใจแต่ส่วนสำคัญคือ เราจะชนะเมื่อเราลงมือทำ เข้าใจไหม เราจะชนะเมื่อเราลงมือทำ แต่การลงมือทำของเราต้องใช้สมองด้วยอันนี้พูดเรื่องจริง เราต้องใช้สมองด้วย ถ้าเราลงมือทำไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ใช้สมองเราก็อาจจะเดี้ยงได้ ดูซิ การประกวดมิสแกรนด์เนี่ยพูดตรงๆไม่ง้อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่ง้อกระทรวงวัฒนธรรมไม่เหมือนบางเวทีเขาได้กระทรวงนู้นกระทรวงนี้ก็เรื่องของเขาภาษีเราทั้งนั้นเรื่องอะไรภาษีเราจะต้องมาจ่ายให้กับการประกวดนางงามผมอยากจะรู้ อีกระทรวงที่มันมาสนับสนุนมันเอาเงินมันมาล่ะมันก็ไม่ได้เอา มันก็เอาเงินภาษีเราทั้งนั้นนะเรื่องอะไรภาษีเราจะต้องไปอุดหนุนการประกวดนางงาม ของผมเลิกแล้วนะ ตั้งแต่ปรวนาตนแล้วผมเลิก ผมเลิก ไม่ได้เอาเงินใครที่เป็นรัฐบาล เพราะถ้าไปเอาเงินรัฐบาลไปเอาเงินกระทรวงไปเอาเงินจังหวัดไปเอาเงินใครมาก็ถือว่าเป็นการเอาภาษีมาอยู่ดี สำหรับเวทีแกรนด์ไทยแลนด์นะ การที่ให้เครดิตบ้างให้เครดิตจังหวัดบ้างก็ไม่ได้เอาเงินจังหวัดมานะฮะ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าให้ฟรี ให้ฟรีเพราะสงสารคนในจังหวัดไม่ได้สงสารผู้ว่า เข้าใจใช่ไหม เพราะผู้ว่าก็ไหลเวียนไปตามยถากรรม ของรัฐบาลไม่ได้เกี่ยว ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่เอาเจ้าสัวก็ไม่เอา จะ ซี พี ก็ไม่เอา จะอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น ทั้งหลายแหล่ หากินเองหาสปอนเซอร์รายเล็กรายน้อยชาวบ้าน แล้วก็ขายของเอากำไรนิดๆหน่อยๆมาทำงาน สบายใจกว่ายืนบนลำแข้งตัวเอง ดีกว่าต้องไปนั่งกราบพี่นอบพี่เทาเพื่อให้ได้เงินชาวข้าราชการแล้วถามว่าเงินเงินที่มาจากรัฐมันเงินใครมันก็เงินภาษีเราอะ ทำไมไม่มากราบเราอะกราบเราบ้างสิ ไม่เคยกราบหรอกไม่เคยเห็นหัวแล้ว เลิกวัฒนธรรม เอาอะไรนะ เอาเงินภาษีมาจ่าย entertainment ได้แล้วมันไร้สาระ